คน มาวินเดินมายันก๊อกน้ำเนี่ย มีน้ำนะวิน วินก็กินน้ำดูดิเห็นไหมทุกคน มาวินมันไม่เคยกินน้ำ ที่ผมเอาน้ำให้มันนะมันยังไม่เห็นไหม เห็นไหม มันก็ไม่กินน้ำ มาวิน มาวินโอ้ยมึงมีความรู้สึกว่ามึงหวานเลยมาวิน หวานมากเลยมาวิน <laughs> ทุกคน แหมมาวิน มาวินคู่กับดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ซอมบี้ ทุกคน ซอมบี้เขา เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์แล้วเขาก็ไปจ็อกกิ้ง เขารู้นะว่ามาวินมาถ้าเป็นแดงไม่ได้นะทุกคนถ้าแดงนี่เข้ามาบ้านเนี่ยนางคง คงจะให้เข้าแต่มาวินเนี่ย มันรู้ว่ามาวินเข้ามาหาผมมันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ซอมบี้ แต่คือมาวินมันก็ซอมบี้ก็เป็นเป็นคนพามาแนะนำเอง เดินไปดิ เดินเดินเดิน แหมมาวิน ก็เดินแหมเดินเป็นนายแบบเลยนะ แหม โอเคหมดแล้ว โอเค จะเอาอาหารเม็ดเหรอ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่ออาหารเม็ดให้ ทุกคนพอดีอาหารเม็ดมันอยู่ข้างล่างไง อ่ะ อืม ไม่รู้กินปะอ่ะ ไม่หิว โอ้ยพ่อผมไม่หิว โอ้ยเบื่อ แหม เห็นไหมมากินดิมากินก่อน กินให้รองท้องเดี๋ยวมึงมาไม่เจอกู โอ้กินกินเถอะ โอ้แต่ปลาหมึกอร่อยดีพ่อ มีปลาหมึกไหมวะ โอ้ผมไม่เคยได้กินปลาหมึกเลย โอ้กินดีไหมเนี่ยไม่หิวเลย ไปแล้วทุกคน ขาใหญ่เลยนะมาวินมันไส้ไปแล้ว ออกไปแล้ว เด็กชายมาวิน เนี่ยมันยังไม่ไปมันอยู่หน้าบ้านนะแต่ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้กลับมาแล้ว เอ้ยทูบี้เธอมาแล้วเหรอ ฉันก็รอเธออยู่เนี่ยฉันจะมาหาพ่อพร้อมๆเธอเนี่ยเธอเป็นนานมากเลย โอ้โหพ่อหวัดดีพ่อเออหวัดดี มึงเพิ่งเข้ามาเหรอมาวินฮะ แล้วถ้าอย่างงี้มึงยืนอยู่ตั้งนานอ๋อมึงรอซอมบี้อ๋อรอซอมบี้ ซอมบี้ มาวินเขารอเธอเธอไปทำอะไรมาตั้งนาน ซอมบี้ พ่อ พ่ออย่ามาแสดงละครสิหนูนะทั้งพ่อทั้งมาวินนะ <laughs> มาวิน มึงเห็นเปล่าในซอมบี้มันฉลาดแค่ไหนฮะ มึงอย่ามาแสดงละครนะ กูไม่ได้แสดงละครนะมึงนี่แหละ แหม แหมทำเป็นบอกว่าเพิ่งเข้ามา <laughs> จริงๆแล้วมึงเข้ามาตั้งนานแล้วใช่ไหม เข้ามากินอะไรตรงโต๊ะตรงนั้นน่ะ ไหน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 ซอมบี้มองตามมาบแล้วมองผมจับหู มาวิน กูว่ามึงอย่ามาสนิทกันต่อหน้าต่อตาซอมบี้ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเกิดเป็นเรื่องเป็นราว เออเงอะพ่องั้นผมไปดีกว่า เออ เออจะไปดีไหม เฮ้ย เดี๋ยวลงมาแล้วก็ไม่เจอพ่อ พ่อไม่เคยออกมานอกบ้าน แต่จะไปดีไหม อืม จะกินอาหารเม็ดรองท้องนะแต่เรายังไม่หิวเลย ซอมบี้ก็บอก เชี่ยมาวิน เธอจะมาอ้อนอะไรพ่อฉัน ฉันแค่ไปจ็อกกิ้ง ฉันนึกว่าเธอกลับแล้ว ฉันอุตส่าห์ปล่อยเธอมาอยู่กับพ่อตั้งนานสองนาน มาวิน ได้กิน ได้กินอะไร ได้กินอะไรซอมบี้ มาวินมันตดเลยดิ มาวิน แหมทำเป็นไม่สนใจทุกคน ดู ดู โอ้ เนี่ยวิธีที่ให้ซอมบี้กินอาหารเม็ดเยอะก็คือต้องมีมาวินมา มากดดันนางถึงจะกินเยอะทุกคนปกตินางไม่ได้กินเยอะอย่างนี้นะ ยังไงซอมบี้ อะไรมองล่างมองบน มาวิน โอ้ไปหามาวินมาวิน มา มาจับ ยังไงกูสัมภาษณ์มึงหน่อยดิ กูสัมภาษณ์มึงหน่อยดิ แล้วตอนเย็นน่ะเดี๋ยวนี้มึงนอนที่ไหนกูไม่เห็นมึงอยู่ข้างถนนแล้วทุกคน ปกติมันจะนอนข้างถนนนะเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเห็นมันนอนข้างถนน มึงนอนในบ้านเหรอ ดีแล้วที่นอนในบ้านน่ะเข้าใจปะ มันจะได้เป็นอันตรายมึงอย่ามานอนข้างถนนอีกนะ โอ้มาวิน ดูอีขามึงดิขามึงเหมือน วัวเลยอ่ะดูทุกคนขามันดิขาเป็นมันวัวเลยโอ้บ่ พ่อ พ่อ มาว่าผมเหมือนวัวได้ไงผมมาเป็น ผู้นำวัวนะผมผมเป็นคนเลี้ยงวัวนะอะไรโอ้พ่อ มาวินทำไมมึงน่ารักเอามึงเรียกอะไรกูพ่อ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 หูมาทางนี้ ผมจะมีเรื่องอะไรกระซิบพ่อ อะไรกระซิบอะไร กูไม่เข้าไปใกล้มึงหรอกมึงเหม็น <laughs> เดี๋ยวดิ ทุกคนมันเอามือมาเรียกผมแล้วให้ผมเอาหูไปใกล้ๆมัน มันจะกระซิบอะไรมันกระซิบบอกอะไรกู พ่อ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องอะไร มึงแต่งเรื่องอะไรขึ้นมามาวิน ดูซอมบี้เดินไปกินน้ำแล้ว มันใส่โอ้พ่อ มาวินทำไมหุ่นมึงดีขึ้นวะโอ้โหดูดิหุ่นมึงนี่แบบ อือหือ มาวินแต่มึงนอนอย่างนี้ป้ายูเขาจะว่าอะไรปะวะ โอ้ยพ่อไม่สนใจป้ายูเลย อือหือ ป้ายูเขาเห็นผมหล่อสิโอ้มาวิน ท้องมึงลายมากเนี่ย ยังไง ยังไงโอ้พ่ออุ้ยดูมาวินนี่ทุกคน <laughs> เออ เนี่ย โอ้ แหมเมื่อกี้ไม่กินทุกคน พอเห็นซอมบี้กินก็มากินสักหน่อย เออ ต้องมากินแบบนี่เขานะ เอออร่อยดีเหมือนกัน กินรองท้องดีกว่า เดี๋ยวมาแล้วไม่เจอคุณพ่อ ก็อดกิน มึงอะฟันดีมาวินมึงก็กินเยอะๆ เห็นไหมมันส่งผลให้ขนมึงสวยขึ้นหล่อขึ้นอะ เข้าใจกูป่ะน้ำมึงก็ไปกินที่โน่นนะที่ที่ซอมบี้น่ะที่ซอมบี้ไปกินน่ะเมื่อกี้มันก็เห็นทุกคนน้ำอะแต่มันไม่กินเอง ซอมบี้มองแบบงุนง่านแล้ว ไอ้วิน มึงนี่มาอ้อนอะไรพ่อเดี๋ยวเธอเธอทำคอเอียงนะมาซอมบี้ ซอมบี้มานี่อืมเนี่ยมาวินตกใจ พ่อ มาวินมันยังไม่กลับเหรอ ไม่รู้ดิพ่อก็ไม่รู้มันให้มันกินก่อนลูกให้มันกินหน่อยอืมให้มันกินหน่อย พ่อพ่ออย่าคุยกับมันเยอะนะ มาวินน่ะมันชอบแต่งเรื่องโอ้ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้มองล่างมองบน บอกว่าผมเนี่ยอย่าคุยกับมาวินเยอะ มาวินมันชอบสร้างเรื่อง พวกเด็กเลี้ยงแกะเหรอ มาวินเป็นเด็กเลี้ยงวัวไม่ใช่เหรอซอมบี้ โอ้มาวินกินหมดเลยเหรอไอปะ ไอปะ ไอไหม อืม อ่ะกินเยอะๆ กินเยอะ กินเยอะๆไม่เป็นไรกินเยอะๆกินให้อิ่ม เออ มึงกลับบ้านไม่มีกินหรอก กูว่าพ่อมึงไม่เคยซื้ออาหารเม็ดให้หรอก คือบ้านเขาไม่น่าไม่น่าจะซื้ออาหารเม็ดนะ เพราะเหมือนที่ผมบอก อ่าบ้านชนบทก็ ก็เป็นคนแค่เลี้ยงหมาทุกคนคนนึกว่าไหมที่ผมเคยพูดกันในคลิปบอกว่า อ่าคนรักหมาคนเลี้ยงหมามันแตกต่างกันนะ คนเลี้ยงหมาก็แค่เอาข้าวให้กินให้อิ่มแค่นั้นพอนั่นคือการเลี้ยงหมาใช่ไหมของชนบท แต่ถ้าคนรักหมาก็อีกแบบนึงซอมบี้มาแล้ว พ่อ พ่อบ่นอะไรพ่อเอาอาหารให้มาวินเหรอ แบ่งปัน ซอมบี้เธอเขาจะมาแบ่งปันไหมเธอมีเยอะแยะเธอก็ต้องแบ่งปันให้มาวินเขามั่ง เนี่ยถ้าแดงมาพ่อก็จะให้ อืมเหรอพ่ออืม พ่อให้แดงมันด้วยเหรอใช่โอ้ โหขอบคุณมากขอบคุณมากคุณพ่อผมไปก่อนนะพ่อเออไอ้นี่ อะไร อิ่มแล้วก็สะบัดตูดเลยทุกคน ทำให้ ซอมบี้แบบงงๆ ไหนดูดิ ประตูไปไหน ทุกคนเห็นไหม โอ้ฉี่สักหน่อย สบายใจสบายท้องโอ้ นะไปทางทุ่งลาเวนเดอร์แล้ว โอ้กลับบ้านดีกว่า มาวิน ดูดิวิ่งเป็นม้ามาวินไปได้นะเห็นไหมทุกคน แหมมันนี่แบบ ยังทิ้งความแสบไว้เหมือนเดิมทุกคนเห็นไหม กินอิ่มแล้วสะบัดตูด นั่นแหละข้ามถนนไปแล้วไปบ้านมาแล้ว กลับบ้านมาแล้วเห็นไหม กลับไปแล้วทุกคน ผมกำลังเห็นเลยไม่ได้เห็นซอมบี้นะ ผมกำลังเห็นพี่มาร์คเล่นตุ๊กตาทุกคน นี่น้องๆเขาหลับอยู่ พี่มาร์คแอบเล่นตุ๊กตา ทุกคน พี่มาร์คแอบเล่นตุ๊กตาดิ สีชมพูด้วยอ่ะ พี่มาร์ค พี่มาร์คดูดิ ฮะ ทุกคน พี่มาร์คแอบเล่นตุ๊กตา เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเล่นตุ๊กตาชมพูเดี๋ยวเล่นตุ๊กตาเสือ พี่มาร์ค พี่มาร์คไหนมาดแมนไงนั่น นั่น อ๋อ เนี่ย เนี่ยพอพอ พอ พอเรามาส่อง ทำเป็น เชียร์ เชียร์ พอผมมาส่องทำเป็นฉี่ลงเลย ฮะฉี่แตกเลยเขินสีเลย พี่มาร์ค พี่มาร์คแอบเล่นตุ๊กตา พี่มาร์คแอบเล่นตุ๊กตา ดูพี่มาร์ค ทุกคนดูดิดูพี่มาร์คดิ พี่มาร์คเขินเขินเขินไปไหน ช่วยหน่อยเขินไปไหนฮะเขินไปไหนเนี่ยฮะ ฮะเขินเหรอ ทุกคนเรา พี่มาร์คบอกว่าอย่าบอกใครนะเพราะว่าทุกคนหลับอยู่ไงทุกคนไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้มาร์ค ไม่มีใครรู้ว่าหนูเล่นตุ๊กตาไม่มีใครรู้ ก่อนเดี๋ยวไปกวนเอาไปกวนแจ็คสันนะนั่นนั่นนั่น นั่น นั่น พี่มาร์ค ยังไง ยังไง อ่าเดี๋ยวกวนนาโนอีกพี่มาร์ค นาโนเขาเป็น baby นะเขาเป็นเด็กเล็ก พี่มาร์คเนี่ยอืม อืม อืมอะไร นาโน นาโนมองเลยอะไรอ่ะ อะไรมาแกล้งหนูอะไรจู่ๆมาแกล้งหนูได้ไงหนูจะนอนเนี่ยพี่มาร์คอ่ะอืม นาโนหลับแล้ว ดูดิพี่มาร์คดูดิโอ้โห โอ้โหตาจับ จับหน่อยได้ว่าเล่นตุ๊กตานี่หืมเขินยกใจทั้งไปแกล้ง นาโนทั้ง เนี่ย เนี่ย จะขึ้นไปหาคุณแม่เขา คุณแม่เขานอนข้างบน นะ นอนดีกว่า อะไร นอนสลบสลายกันเลย อือหือองค์หญิง องค์หญิง องค์หญิง ทุกคนมันเป็นเงา องค์หญิง องค์หญิง อือหือดูดิทุกคน น่าจะนอนสนิทนะเนี่ย แต่หัวร่วงอะ มาเวลเธอจะ เลือดเลือดจะลงหัวนะเนี่ย เอาหัวขึ้นหน่อย อืม อืม แล้วองค์หญิงอะ องค์หญิงหัวไม่ ทำไมนอนอย่างนี้วะ เออ นอนยังไงอืม นอนยังไง ออกมาฉี่ก่อนเร็ว มาออกมาฉี่ก่อน มาฉี่ก่อน มาฉี่ก่อนออกมามาฉี่ก่อน มาเร็วมาฉี่ก่อนอย่ามาฉี่บนเบาะนะมาฉี่ก่อน มาฉี่ก่อนอ่ะมาเวลมาฉี่ ฉี่ก่อนฉี่ ฉี่ก่อนอืมอืม ฉี่ก่อน มาฉี่ก่อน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  อือหือดู ดูหญิงมองมาเวลดิมาเวล อือเธอนี่แบบกระดกกระดาษ เห็นไหม ยังไงมาเวลฉี่ก่อนลูก องค์หญิงองค์หญิงลงมาฉี่ก่อน หญิง องค์หญิงง่วงองค์หญิงไปนอนต่อ ได้ยังไง ยังไงมาเวล ไหนฉัน ฉี่ก่อนฉี่ก่อน ฉี่ก่อน ฉี่เยอะจังเลยมาเวล อือหือ เขาฉี่อยู่ทุกคน อืมฉี่เยอะมาก อืม ฉี่เสร็จแล้วไงลงไปข้างล่างมา ลงไปข้างล่างนะ แต่ตาพาลงไป โอเค ผมพามาเวลลงไปข้างล่างกัน